ดินมาแล้ว เอ้ย
โอ้
เอาสวัสดีเราแมคโครคันใหญ่ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะครับหมามาใช่กิ้งกือหรือเปล่า
ไหนพี่โฟล์ค เอ้ยพี่โฟล์ค
เฮ้ย
นั่นมันกิ้งกือจริงๆด้วย
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ ว้าววันนี้ไซน่าเล่นจังเลยพี่โฟล์คไปเล่นดีกว่า แมคโครมาตักดินแล้วนะครับ ว้าววันนี้ดินแห้งดีมาก
เอ้าพี่โฟล์ค พี่โฟล์คลงไปเล่นทรายอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
วันก่อนฝนตกใช่ไหมครับทรายเปียกเลยอะแต่วันนี้แห้งแล้วใช่เปล่า
ใช่
เอ้าทำไมในรถดั้มมันมีขี้ตมเหมือนกันนะพี่โฟล์ค
พี่โฟล์คเอาไปใส่น้ำมาครับ
อุ้ยแล้วเนี่ยพี่โฟล์คจะขนดินไปไหนอะครับ
ขนดินเอาไปสร้างบ้านครับ
เอ๊ะแล้วบ้านพี่โฟล์คอยู่ตรงไหนอะครับ
อืมอยู่ตรงนู้นครับ
อุ้ยไกลมากเลยใช่เปล่า
ใช่
ไว้
เทขี้ตมอุ้ยขี้ตม เดี๋ยวพี่โฟล์คจะตักให้เยอะๆเลยนะครับ บุมบุม โอ้ย อุ้ย ดินเต็มๆเลย
ว้าว
ต้องทำให้มันแบบ เรียบๆก่อนนะครับพี่โฟก
ว้าว
อุ้ยขี้ตมมาเลย
อุ้ย
ยิ่งตักง่ายขึ้นเลย
โอ้ระหว่างคันสีเหลืองกับคันสีเขียวพี่โฟว่าคันไหนตักง่ายกว่ากันครับ
คันสีเขียวครับ
ใช่ไหมคันมันเล็กกว่าใช่ปะครับ
ใช่
เต็มยังครับ
เต็มแล้วรถบัมจะไปแล้วนะครับ เอาสวัสดีรถแมคโครคันใหญ่
<laughs> เจอรถแมคโครคันใหญ่ใช่ป่ะครับ นี่นี่นี่ว้าว โอ้ โอ้ยดินเหนียวมากเลยพี่โฟล์ค เทดินออกหมดเปล่าพี่โฟล์ค ต้องใช้มืออีกแล้วใช่ปะเนี่ย
ใช่ ดินแข็ง
ปึ๊บว้าวโอ้รอบนี้ได้เยอะนะได้เยอะนะเฮ้ ยึบ ยึบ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  ว้าว จังเลยรอบเนี้ย
ดูรถแมคโครฉันได้ดินมาเยอะด้วยนะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะครับหมามาใช่กิ้งกือหรือเปล่า
ไหนพี่โฟก เอ้ยพี่โฟก
เฮ้ย
นั่นมันกิ้งกือจริงๆด้วย
ใช่ครับหมามา
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่โฟกว่ามันตายยังอะครับทำไมมันไม่ดิ้นเลยอะครับ
น่าจะตายแล้วมั้งครับหมามา
เดี๋ยวมาลองเอาไม้เขี่ยดูนะว่ามันตายหรือยังทำไมมันไม่ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยอะ เฮ้ย มันไม่ดิ้นแล้วอะพี่โฟก พี่โฟกครับกิ้งกือตัวเนี้ยมันตายแล้วอะพวกเราจะทำยังไงดีอะครับ
เอากิ้งกือไปฝังในดินไหมครับหมามาถ้าเขาอยู่ตรงนี้มดมันมากินแน่เลยครับหมามา
งั้นพวกเรามาช่วยกิ้งกือตัวนี้ดีกว่านะครับเอาเขาไปฝังในดินดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
อ่ะพี่โฟกเดี๋ยวเราจะจับเขาใส่ตะแกรงนี้นะครับที่ตัก ลองตักเขาเบาๆนะแล้วก็วางเขาไปบนตะแกรงนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าโดนมือหมามานะมากลัวกิ้งกือนะ อืมตักมาออกมาเลย โอ้ย โอ้ยน่าสงสารน่ะ เพิ่ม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  นี่ได้แล้วปะเดี๋ยวเราไปฝังเขากันดีกว่าพี่โฟก
นี่เอารถแมคโครไปด้วยจะได้เอาไปขุดดิน
ไปเลยไปเลย
สีเขียวเนี่ย ไปเลย
มาแล้วครับมาถึงแปลงผักของอาม่าแล้วครับ ขุดเข้าไปเลย
ดินแข็งจังเลย
ปล่อยเขาลงไปเลย
บ๊ายบายพี่กิ้งกือขอให้ไปขึ้นสวรรค์นะ
เสร็จยังครับพี่โฟก
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห ไปพี่กิ้งกือโอเคแล้วนะ
บ๊ายบายสำหรับวันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย